พอต้นไม้เฮามันมีธาตุอาหาร มันอุดมสมบูรณ์อะ มันมีธาตุอาหารกิ๋น บ่ขาดธาตุอาหารเนี่ยนะครับ มันก็จะงามนะครับ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานในตั๋วเก่านะครับ โรคแมลงก็จะบ่มากวนนะครับ อันนี้คือของกฎธรรมชาติเนาะ ถ้าเกิดว่ามันบ่สมบูรณ์เนี่ยครับ มันบ่มีธาตุอาหาร เฮาเตรียมหลุม เฮาเตรียมดินบ่ดีขึ้นมาเนี่ยครับ มันบ่สมบูรณ์นะครับ มันก็ภูมิต้านทานมันก็บ่ค่อยมีนะครับ ก็โรคแมลงหรือว่าอะหยังก็เข้ามารบกวนได้ ใส่เพื่อที่ว่าเฮาจะ เวลาเฮาคุ้ยลงไปเนี่ย มันก็จะได้มีดินเดิมผสมกับปุ๋ยคอกตี้เฮาหมักนี่ตวย จะได้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ ใส่นี่ แล้วก็คว่ำลงนี่นะครับ แล้วก็ดึงนี่ขึ้นนะครับ ดินตี้เฮาผสมกับปุ๋ยคอกนี่ลงไปนะครับ คุ้ยลงมาเลยนะครับ คุ้ยอีก สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะแชร์วิธีการปลูกเสาวรสนะครับ ต้นกระทกรก ขึ้นต้นพะยูงนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมมีต้นพะยูงอยู่สองสามต้นนะครับ ข้างบ้านนะครับ ก็ตอนแรกก็ต้องขุดหลุมก่อนนะครับ ผมจะปลูกต้นเสาวรสต้นนี้นะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ผมจะเอาลงหลุม อาศัยมันเป็นไม้เลื้อยนะครับ ผมจะหื้อต้นพะยูงต้นนี้เป็นไอตั๋วค้างเลยนะครับ ค้างในตั๋ว ค้างแบบธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็เวลามันเป็นหน่วยแล้วก็หื้อมันร่วงหล่นมา แล้วก็เฮาก้อยเก็บกิ๋นเอานะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลุม ขนาดหลุมนี่ผมขุดก็น่าอยู่ประมาณฟุตนะครับ กว้าง 30 เซน แล้วก็เป็นวงกลมนะครับ เอาตามที่สะดวกนะครับ แล้วก็ความลึกก็อยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ ประมาณคืบกว่าๆ นะครับ เพราะว่าผมจะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกหมักนะครับ แล้วก็ดินของผมมันเป็นดินถมใหม่นะครับ ดินถมมันบ่ค่อยมีธาตุอาหารนะครับ จะออกแดงๆ นะครับ ดินครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ พอได้หลุมแล้วนะครับ ผมก็จะเอาปุ๋ยคอกหมักนะครับ อันนี้เป็นขี้ไก่หมักของผมนะครับ ผมจะรองด้วยก้นหลุมนะครับ ก็ใส่ดินผมบ่ค่อยงามนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ตัวนี้นักๆ หน่อยนะครับ บ่ต้องกลัวเรื่องความฮ้อนนะ เพราะว่าผมหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ จะรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ ส่วนไอ้หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอาขี้ไก่หมักผมมาใส่รอบๆ นี้นะครับ แล้วก็จะคุ้ยไปเพื่อผสมดิน มันเป็นดินที่บ่มีธาตุอาหารนะครับ เป็นดินแดงๆ อย่างนี้นะครับ บ่ค่อยดีนะครับ ก็ใส่เพื่อที่ว่าเวลาเราคุ้ยลงไปเนี่ย มันก็จะได้มีดินเดิมผสมกับปุ๋ยคอกที่เราหมักนี่ตัวจะได้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์เพิ่มธาตุอาหารให้กับ ต้นไม้ของเรานะครับ เพราะว่าดินของเรามันบ่งามนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วผมจะคุ้ยลงมานิดหน่อยนะครับ คุ้ยลงมาลองปิดทับ ตัวนี้ก็ วิธีการที่เราจะลองดินว่าสูงต่ำแค่ไหนนะครับเราคำนวณดู ความสูงของตุ้มนะครับ แล้วเราปลูกเสร็จเนี่ย ตุ้มตัวเนี้ยมันต่ำจากปากดินนี่ไป สัก5 เซน นะครับ ประมาณ5 เซนนะครับ เพราะว่าเราหดน้ำเนี่ยน้ำมันจะได้เก็บกักน้ำได้อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเราปลูกสูงเกินไป เวลาหดน้ำน้ำก็จะไปทางนอกหมดนะครับ หรือถ้าเราปลูกลึกเกินไปเนี่ย เวลาเอาดินลงนะครับ ดินมันจะหุ้ม นะครับ ดินมันจะหุ้มต้นมันนะครับ ถ้าดินมัน ปิดโคนต้นมันสูงเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เราตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นระดับดินก็ต้องอยู่ระดับ ดินที่เราจะถมนะครับ ต้องให้ระดับดินมันอยู่ระดับดินเดียวกันนะครับ ระดับดินของถุงตัวนี้ครับ บ่ให้มันสูงขึ้นมาเกินไป เพราะฉะนั้น การที่เราจะ เอาดินลง รองก้นหลุมเนี่ย เราต้องคำนวณดูด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ ว่าบ่ให้ดินมันสูงเกินไป แล้วก็บ่ให้ดินมันต่ำเกินไปของตัวนี้นะครับ ของตุ้มของเรานะครับ โอเคครับ ผมก็คิดว่าผมได้แล้วนะครับ ก็ผมจะเอาต้นอันนี้ลงเลยนะครับ วิธีการถอดถุงนะครับ อันนี้ของผมมันเป็นดินทรายนะครับ ดินทราย นะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีดินน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นทรายนะครับ ก็ วิธีถอดถุงนี่ง่าย ๆ นะครับ ก็ตบนี่ก่อนครับ ตบ รอบๆนะครับ ตบประมาณนี้ครับ ครับ ตบเบาๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คว่ำอันนี้ลงนะครับ คว่ำถุงเอามือใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่นี่แล้วก็คว่ำลงนี้นะครับ แล้วก็ดึงนี้ขึ้นนะครับ ดึงขึ้นครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รากเริ่มลง แล้วก็อาจจะแตกนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็ค่อยๆวางนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ดินที่เราผสมกับปุ๋ยคอกนี่ลงไปนะครับ คุยลงมาเลยนะครับคุยอีก มันก็จะผสมปุ๋ยคอกในตัวนะครับ ถ้ามันยังบ่ปอเตื้อนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่ม แล้วเราก็ลงมาแหมนะครับ ลงมาให้มันใกล้เคียงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ระดับดินครับ เราได้ระดับดินนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะต้อง ถ้ามันเป็น อันนี้มันเป็นฤดูแล้งนะครับ เวลาเราหดน้ำเนี่ย น้ำอาจจะกระจายไปนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามตัวนะครับ เราจะทำคันดินบล็อกไว้นะครับ ทำเป็นเขื่อนบล็อกน้ำไว้ แล้วก็ให้มันงามตัว แล้วก็ประโยชน์ก็คือกักน้ำไว้นะครับ วิธีการทำก็ดึงดินเข้ามาเลยนะครับ ดินที่เราขุดตะกี้นะครับ ดึงเข้ามา ให้มันเป็นเขื่อนบล็อกน้ำไว้นะครับ อันนี้มันสูงแล้วนะครับ ตัวนี้ข้างนี้มันสูงแล้วก็ว่าเป็น ตัวนี้คือหัวใจของมันนะครับ เพราะว่าหน้าแล้งนี่ ถ้าเราทำจะเอี้ย เราหดน้ำนะครับ น้ำมันก็อยู่ในบริเวณแอ่งตัวนี้นะครับ แล้วเราบ่ต้องได้เปลืองน้ำนักตัวนะครับ เราหดน้ำก็จะอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ใช้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ทำให้เราบ่เปลืองน้ำนะครับ แต่ถ้าเราบ่ได้ทำจะอี้นะครับ เวลาหดน้ำเนี่ย น้ำมันมีโอกาสที่จะไหลทะลักไปทางนอกนะครับ ก็พอได้สิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็สำคัญขั้นตอนต่อไปนี่นะครับ เราต้องหาอะหยังก็ได้นะครับ พวกใบมงใบไม้หรือเศษฟางหรืออะหยังก็ได้ครับ วัตถุ เปิ้นฮ้องว่าอินทรีย์วัตถุเนาะ อะหยังก็ได้ครับ มาปิด เศษใบมงใบไม้อะหยังก็ได้ครับ มาปิดรอบนี้เพื่อบล็อกบ่หื้อมันเก็บความชื้นอยู่เวลาหดน้ำนี่นะครับ บ่ได้เปลือง บ่ได้มันระเหยน้ำระเหยเวยขึ้นนี่นะครับ หื้อมันเก็บความชื้นไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ช่วยทำหื้อดินบริเวณนี้จุลินทรีย์ครับ ทำงานได้ดีตวยนะครับ มันจะบ่แห้งเกินไปนะครับ แล้วก็บ่ฮ้อนเกินไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่ใส่ใบไม้เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาปุ๋ยคอกผมใส่แหมน้อยหนึ่งนะครับ ให้มันงามนะครับ ครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาปุ๋ยคอก ใส่กระจายตังหน้านี่ครับ ไอ้ปุ๋ยคอกตี้เฮาใจ๊นี่ควรจะเป๋นปุ๋ยตี้เฮาหมักแล้วนะครับ ผ่านก๋านหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะบ่เกิดความร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาใจ๊ปุ๋ยสด ปุ๋ยคอกสดๆ นะ ขบวนก๋านหมักมันยังบ่เกิดขึ้น พอเฮามาใส่ตรงนี้นะครับ มันจะเกิดขบวนก๋านหมักนะครับ มันจะเกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อนเสร็จมันจะไปทำลายระบบรากนะครับ เพราะว่าขบวนในก๋านหมักของมันนะ มันจะใจ๊ไนโตรเจนสูงนะครับ แล้วก็มันจะดึงไนโตรเจนจากต้นไม้เฮานะ ไปใจ๊ในก๋านย่อยสลายในก๋านหมักนะครับ จุลินทรีย์ตี้ว่าจะย่อยสลายไอ้พวกปุ๋ยคอกเนี่ย มันก็จะเกิดความร้อนตวยนะครับ แล้วก็ดึงไนโตรเจนไปตวย ต้นไม้เฮาจะใบเหลือง แล้วก็ใบบ่งาม ใบร่วงหล่นไปครับ ถึงขั้นกับต๋ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ปุ๋ยคอกนี่ตี้เฮาจะใจ๊นะครับ เฮาต้องหมักก่อนนะครับ แล้วก็วิธีใส่นะครับ ก็เอาห่างจากโคนต้นมาหน้อยนึ่งนะครับ บ่หื้อต้นมันสัมผัสโคนต้นนะครับ บางทีตรงเนี้ยมันก็จะมีความเกมนิดหน่อยนะครับ มีธาตุอาหารสูง แล้วก็จะมีความเกมในตั๋วตวยนะครับ กันเหนียวไว้ก็คือว่าเอาห่างจาก บ่หื้อมันสัมผัสโคนต้นนะครับ โคนต้นไม้ โคนต้นตี้เฮาปลูกนะครับ ต้นพืชนะครับ หลังจากตี้เฮาใส่ปุ๋ยคอกเสร็จ เฮาก็จะใส่ไอ้พวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับ พวกใบมงใบไม้นะครับ เอามาคลุมครับ เพื่อฮักษาความชื้นของมันนะครับ เวลาหดน้ำเนี่ย มันจะได้แบบหื้อมันความชื้นอยู่ได้เมินนี่นะครับ แล้วก็ไอ้พวกจุลินทรีย์ไอ้อย่างพวกเนี้ย มันก็ได้ย่อยสลาย ได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ไอ้พวกอินทรีย์วัตถุตี้ว่ามันอยู่พวกเนี้ย จะได้จุลินทรีย์จะได้ย่อยสลายนะครับ ความชื้นจะได้เหมาะสมในการย่อยสลายนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะหดน้ำครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หดน้ำเลยนะครับ อย่างข้อดีตี้ผมว่านะครับ ไอ้พวกตี้เฮาทำดินคันดินไว้นะครับ มันจะจ้วยบล็อกน้ำไว้นะครับ แล้วก็เฮาจะได้บ่เปลืองน้ำ เวลาหดน้ำมันจะอยู่โฟกัสอยู่ในโคนต้นทรงพุ่มของมันนี่นะครับ ครับ เหตุผลตี้ผมปลูกเสาวรสนะครับ ผมชอบตรงตี้ว่ามันอายุมันข้ามปี๋นะครับ ก็อยู่ได้หลายปี๋ครับ บ่ต่ำกว่า 5 ปี๋นะครับ เฮาปลูกครั้งเดียวเฮาก็สามารถกิ๋นได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็เป๋นผลไม้ตี้มีวิตามินซีสูงนะครับ ก็จ้วยหื้อเฮาลดต้นทุนในก๋านซื้อผลไม้ แล้วเฮามีผลไม้ตี้ ปลอดสารพิษได้กิ๋นในครัวเรือนนี่นะครับ ก็วิธีการปลูกก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปลูกในฤดูแล้งนะครับ ก็พอดีบ้านผมมันน้ำมันบ่ค่อยมีนักนะครับ ก็ต้องใจ๊วิธีนี้นะครับ แต่ว่าก็ประยุกต์ใจ๊นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมปลูกในที่ลุ่มนะครับ ตี้น้ำมันท่วมถึงอย่างเงี้ย กรณีแบบนั้นก็ต้องยกหลุมขึ้นสูงนะครับ ก็แหมกรณีนึ่งนะครับ แต่ว่าของผมนะเป็นพื้นที่แล้งนะครับ ขาดน้ำนะครับ น้ำบ่ค่อยมีนักนะครับ ผมก็ต้องใจ๊น้ำหื้อเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็โดยการทำ ขุดหลุมเสร็จแล้วเราทำคันดินแบบนี้นะครับ แล้วก็ใจ๊อินทรีย์วัตถุพวกใบมงใบไม้นะมาคลุมนะครับ เพื่อรักษาความชื้น แล้วก็จ้วยหื้อจุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับ ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับ แล้วก็ดินผมบ่ดีนะครับ ผมแก้ไขโดยการใจ๊ปุ๋ยคอกหมักนะครับ ตี้ผมรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็เอามาผสมดินตี้ผมขุดขึ้นมา แล้วก็ใส่ไป พอเสร็จแล้วผมก็เอามาทับตังหน้านี่กำนึ่ง ก่อนตี้ใส่ใบไม้พวกนี้นะครับ ก็จ้วยหื้อธาตุอาหารตี้ต้นไม้เฮาจะได้กิ๋นมีนักขึ้นนะครับ แล้วก็พอต้นไม้เฮามันมีธาตุอาหาร มันอุดมสมบูรณ์อะ มันมีธาตุอาหารกิ๋น บ่ขาดธาตุอาหารเนี่ยนะครับ มันก็จะงามนะครับ แล้วก็สร้างภูมิต้านทานในตั๋วเก่านะครับ โรคแมลงก็จะบ่มากวนนะครับ อันนี้คือของกฎธรรมชาติเนาะ ถ้าเกิดว่ามันบ่สมบูรณ์เนี่ยครับ มันบ่มีธาตุอาหาร เฮาเตรียมหลุม เฮาเตรียมดินบ่ดีขึ้นมาเนี่ยครับ มันบ่สมบูรณ์นะครับ มันก็ภูมิต้านทานมันก็บ่ค่อยมีนะครับ ก็โรคแมลงหรือว่าอะหยังก็เข้ามารบกวนได้ ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับท่านผู้ชมที่สนใจทางด้านการเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะใดก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ